สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักทุกๆท่าน วันนี้ FC จอมยุทธจะมาร้องเพลงนักเพลงคนจนของพี่เป้าสายันสัญญาให้ฟังนะคะ แต่ก่อนที่จะร้องให้ฟังก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของเสื้อก่อนนะคะส่งตรงมายังจากพิจิตรนะคะ น้องใหม่รพัฒสอน เห็นเขาใส่ร้องเพลงสวยดี FC จอมยุทธก็ขอนะคะ ขอเขาก็ให้นะคะ นอกจาก สวยเสียงหวานแล้วยังใจดีอีกนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้ดังๆ ขอให้สวย ขอให้ร้องเพลงไปนานๆนะคะ ฟังเพลงนักเพลงคนจนจากคนบ้าเพลงที่ร้องเพลงไม่เพราะของพี่เป้าสายันสัญญาค่ะ ใส่แล้วหล่อไหมหล่อนะ ความรู้มีเพียงแค่ชั้นป.4 ผมสัญจรจากดอนเจดี สุพรรณบุรีดินแดนบ้านป่า นักร้องคนซื่อ ที่ชื่อสายันสัญญา เป็นเด็กบ้านนอกคอกนาเสียงโชคชะตามากลับเสียงเพลง ฟังเสียงเพลงร้องจากน้องคนใหม่ แม้นยามคุณว้าวุ่นสวงใน ผมกล่อมใจคุณด้วยเสียงเพลง ยามไหนคุณเศร้า ผมเฝ้าขับร้องบรรเลง ขับกล่อมให้หายวังเวง ฟังเสียงเพลงแล้วอย่าอาวรณ์ ก่อนหลับตาฝัน ฟังเสียงสายันสักหน่อย เปิดเครื่องรับค่อยๆผมจะคอยกล่อมให้คุณนอน หยิบวิทยุ วางไว้ที่ใกล้ใกล้หมอน นอนเถิดนะคุณนอนนอนหลับฝันถึงสายันสัญญา ฟังเสียงบรรเลงจากเพลงลูกทุ่ง ขอวอนแฟนบ้านป่าในกรุงโปรดช่วยพยุงให้ความเมตตา เพราะความจนยาก ผมจึงต้องจากบ้านมา ไม่มีเงินค่าเช่านาสายันสัญญาจึงมาร้องเพลง ได้รักและศรัทธาในเพลงบทเพลงของพี่เป้าสายันสัญญานะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆกำลังใจค่ะมีความสุขมากๆค่ะรักทุกคนค่ะ